สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในไทยนิวออนไลน์นะครับสืบเนื่องจากกรณีที่ทางคุณหมอกระต่ายนะครับประสบอุบัติเหตุโดนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนเสียชีวิตขณะข้ามทางม้าลาย เหตุเกิดบริเวณถนนพญาไทนะครับเมื่อวานนี้ครับทาง ทีมงานของรองผบตรรวมถึงตัวรองผบตร ก็ยกทีมกันไปครับ ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ก็ไปดูครับดูไม่พอครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ข้ามทางม้าลายโชว์สื่อนะครับทางม้าลายที่เกิดเหตุเนี่ยแหละครับที่หมอกระต่ายถูกชนนะครับก็ข้ามกันไปนะครับก็มีคลิปออกมานะครับชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหท่านเล่นแต่งเต็มยศดาวเต็มบ่าและไปกันนึกว่าตั้งด่านบางคนบอกนะครับก็ข้ามถามว่ารถคันไหนจะกล้าไม่หยุด นะครับจะกล้าไม่หยุด นะครับก็ถูกวิจารณ์กันไปนะครับคนที่ลงพื้นที่ไปก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมกับพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับทางสำนักงานการจราจรขนส่งกรุงเทพนะครับลงพื้นที่ไปสำรวจทางม้าลายตั้งแต่บริเวณถนนแยกพญาไทไปจนถึงหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทนะครับเพื่อจะรวบรวมข้อมูลในการสร้างความปลอดภัยทางถนนและก็การบังคับใช้กฎหมายหลังจากเกิดอุบัติเหตุตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยครับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนแพทย์หญิงวราลัคน์สุภวัฒน์จริยกุลหรือว่าคุณหมอกระต่ายจนเสียชีวิตนะครับ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ ในจุดเกิดเหตุเนี่ยครับรองผบตรบอกว่าพบว่าไม่ได้มีสัญญาณไฟเตือนทางม้าลายครับนี่ครับแล้วก็เนื่องจากอยู่ใกล้แยกพญาไทเมื่อมีรถเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยก็จะเร่งความเร็วทำให้รถเนี่ยที่อยู่เลนขวาสุดอาจถูกรถทางซ้ายทั้งสองเลนเนี่ยบังและไม่เห็นคนข้ามถนนครับยอมรับครับว่าจากการที่ตนเองเนี่ยไปทดลองข้ามทางม้าลายด้วยตัวเองเนี่ยก็มีความกังวลเพราะมีข่าวออกมาก็ยิ่งกังวลเป็นธรรมดา ยิ่งได้มาลงพื้นที่เองก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับลองไปชมคลิปที่ท่านรองผบตรแล้วก็ทีมงานเนี่ยข้ามถนนโชว์สื่อมวลชนครับ
แต่ฝั่งนู้นเลยเหรอ เรารอฝั่งนี้ก็ได้ปะ
ซึ่ง ตำรวจนะคะขณะตำรวจเดินข้ามเองก็ต้องโบกนะคะโบกขอสัญญาณให้รถจอดค่ะ อันนี้นะคะเดินข้ามท่านผบตรทดลองนะคะ
นี่นะครับรองผบตรยังเปิดเผยอีกนะครับว่าทางด้านท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการกำชับกำลังพลมาว่าหากจะทำอะไรผิดเนี่ยกระแสสังคมจะโจมตีหนักเป็นสองเท่าจึงมีการกำชับให้ตำรวจนครบาลเนี่ยทำคดีอย่างตรงไปตรงมาครับไม่มีการยกเว้นและตอนนี้เนี่ยกำลังจะถึงอยู่ในขั้นพิสูจน์ความเร็วของรถนะครับว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่หากทราบแล้วเนี่ยก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ความเร็วด้วยนะครับทั้งนี้ก็ยอมรับว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีจุดอ่อนเมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็ต้องเอาบทเรียนมาใช้ในการแก้ไขให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีนโยบายในการแก้ไขกันอยู่แล้วในกฎหมายเดิมก็อาจจะมีการปรับปรุงบ้างนะครับรองผบตรบอกนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ มีการเปิดเผยนะครับว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยก็ขี่มาจากทางแยกด้วยความเร็วครับแล้วก็โดนรถบังทางซ้ายซึ่งเมื่อเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวก็มีการเสียใจแล้วก็ต้องการจะไถ่โทษกับผู้เสียชีวิตแม้ว่าไม่สามารถจะทำให้หมอกระต่ายฟื้นคืนกลับมาได้แต่ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกให้สังคมเห็นว่าสำนึกผิดนะครับนี่ครับรองผบตรก็บอกชี้แจงหลายประเด็นอยู่นะครับเมื่อวานแล้วก็คลิปที่มีการข้ามถนนโชว์สื่อมวลชนเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเหมือนกันนะครับข่าวไอทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ